สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่อยู่ในเพจโทนบางแค FC และเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าเราเปิดรับเช่านะครับ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เราเปิดรับเช่านะครับ ตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับจนถึง 6 โมงเย็นรับเช่าพระเครื่องยอดนิยมทุกชนิดไม่จำกัดวงเงินนะครับ เพื่อนๆที่มีพระอยู่แล้วไม่รู้ว่าเป็นพระอะไร ไม่รู้วัดไหน ไม่รู้ราคาเท่าไหร่สามารถนะครับนำเข้ามา walk in เข้ามาได้ เอามาให้เราประเมินราคาให้ได้ ไม่ปล่อยไม่เป็นไรครับ แต่อยากให้รู้ว่าเรารับเช่านะครับ องค์ไหนเราดูแท้เราดูใช่เรารับเช่านะครับ แบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ รับเงินจากเราแล้วใช้ได้เลย เราดูแลตัวเองได้นะครับ หากท่านเอาไปประเมินที่อื่น หรือไปให้ที่อื่นดูแล้วนะครับ ได้ราคาไม่พอใจเขาดูแล้วเขาไม่ชอบเขาไม่เช่านะครับ อย่าเพิ่งเสียใจครับ ลองกลับมาหาเราดูว่าอย่างที่นี่รับเช่าหรือเปล่า ที่นี่รับเช่า คือที่อื่นเขาอาจจะไม่รับแต่ผมอาจจะรับเช่าก็ได้นะครับ เรามีโซนรับเช่าเป็น private นะครับ ไม่มีใครมายุ่งเลยนะครับ คือคุณเข้ามาแล้วเป็นส่วนตัวนะครับ ลูกค้าผู้ใหญ่หลายๆท่านกลัวมาแล้วจะมีคนมาวุ่นวาย มีคนมาไม่เป็นส่วนตัวกลัวคนเห็นไม่ต้องกลัวครับ ทักไลน์มาที่ at sign นี้ครับ @TONE8888 บอกเราได้เลยว่าขอเป็น private เรามีห้องรับรองแบบ private ไม่มีใครเห็น เราไม่มีการถ่ายทำถ่ายทอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็น private จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีทรัพย์มีพระเก็บมีสมบัติตกทอดมานะครับ แล้วอยากจะปล่อยไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อดินเนื้อชินพระเนื้อทองคำเฟอร์นิเจอร์เนื้อของทองคำของมีมูลค่า ทุกอย่างที่เป็นมูลค่าเป็นวินเทจเป็นของเก่าผมรับซื้อรับเช่าหมดนะครับ ยังไงผ่านมาถนนกาญจนาเห็นป้ายผมโทนบางแคด้านบนก็สามารถ walk in ได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่ากลัวเสียเวลาอยู่ไกลส่งไลน์มาก่อน ถ้าผมสนใจตรงไหนติดต่อกลับแน่นอนครับเจอกันครับ